เด็กชายคนนี้มอบของขวัญกับเด็กสาวที่เขาแอบชอบมาตลอด แต่ของขวัญชิ้นนั้นกลับถูกอันธพาลประจำโรงเรียนแย่งไป แล้วโยนทิ้งไปบนทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็ง และในตอนที่เขาพยายามจะไปเก็บของขวัญกลับมา เขาก็พลัดตกลงไปในรอยแตกของแผ่นน้ำแข็งนั้น ในชั่ววินาทีอันตรายนั่นเอง พลังพิเศษที่ถูกผนึกไว้ในตัวเขามาเนิ่นนานก็ได้ตื่นขึ้น ทันใดนั้นเขาก็พบว่าตัวเองมาอยู่ที่ห้องสมุดด้วยความสับสน เดวิดกลับบ้านมาด้วยอาการหนาวสั่น พ่อขี้เมาของเขากำลังเตรียมจะด่าเขาอีกตามเคย แต่ทันทีที่ผู้เป็นพ่อเปิดประตูเข้ามา เดวิดก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ที่ห้องสมุดอีกครั้ง โดยที่ร่องรอยของรอยแยกแห่งมิติเวลายังคงหลงเหลืออยู่ในอากาศ ในอีกไม่กี่วันต่อมา เขาเริ่มเรียนรู้ที่จะควบคุมความสามารถในการ teleport นั้น วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเปิดดูหนังสือท่องเที่ยว สายตาของเขาก็ไปสะดุดกับภาพตึกในนิวยอร์กที่เขาเคยไป ทันใดนั้นห้องของเขาก็สั่นสะเทือน และในชั่วพริบตาเขาก็ไปปรากฏตัวอยู่บนยอดตึกนั้นแล้ว กลายเป็นว่าเขาสามารถไปที่ไหนได้ที่ใจต้องการ พ่อของเขาเป็นคนขี้เมา ส่วนแม่ก็หายตัวไป หลังจากที่พ่อแม่หย่ากัน เดวิดจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เขาย้ายไปอยู่นิวยอร์กและเช่าห้องพักเล็ก ๆ แต่ไม่นานเงินของเขาก็หมด วันหนึ่งเขาไปที่ธนาคาร และตั้งเป้าหมายกับตัวเองว่า สักวันหนึ่งเขาจะต้องมีเงินให้ได้ เขาหาเรื่องให้ยามพาเข้าไปด้านใน เพื่อสังเกตห้องนิรภัยอย่างละเอียด คืนนั้นเอง เขานึกถึงภาพห้องนิรภัยนั้น และใช้พลังของเขาขนเงินสดจำนวนมากกลับมาที่ห้อง ห้า ปีต่อมาเดวิดใช้ชีวิตอยู่ในบ้านสุดหรูพร้อมกับคอลเลกชันรถสปอร์ตและเงินจากสารพัดประเทศ ผนังบ้านของเขาเต็มไปด้วยภาพถ่ายจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าเขาอยากจะไปที่ไหน เขาก็สามารถไปถึงได้ในชั่วพริบตา หลังจากไปเล่นน้ำเขาก็สามารถ teleport ไปจิบชายามบ่ายบนยอดพีระมิดที่อียิปต์ต่อได้ทันที แต่ในขณะที่เดวิดกำลังเพลิดเพลินกับชีวิตทางโลก หน่วยงานควบคุมมิติและเวลาก็เริ่มจับตาดูเขาอยู่ วันหนึ่ง เขากลับไปที่บ้านเกิด และได้พบกับเด็กสาวที่เขาเคยแอบชอบอีกครั้ง ตอนนี้เธอทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์ เดวิดยังจำได้ว่าความฝันของเธอคือการได้เดินทางไปทั่วโลก บรรยากาศการพบกันเต็มไปด้วยความโรแมนติก แต่เมื่อเดวิดกลับถึงบ้าน เขาก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าหัวหน้าของหน่วยงานคนนั้นมารอเขาอยู่แล้ว เดวิดพยายาม teleport เพื่อหนี แต่หัวหน้าหน่วยก็หยิบกระบองชนิดพิเศษออกมาจัดการเขา